กว่าสิได้กินแกงบอนคันถ้วยนี้ ต้องผ่านวิธีการเฮ็ดแบบใดแน่ มื้อนี้เฮาสิพามาเบิ่งจ้า บอนคันหรือบางคนสิเอิ้นว่านางหวาน เพื่อเป็นการแก้เคล็ดว่าเวลาเอามากินมันสิได้บ่คันเนาะจ้า เฮาไปหาบอนคันตามห้วยที่มันเกิดได้แล้วก็เอามาเผา เผาแล้วก็มาแช่น้ำไว้จัก 20-30 นาทีให้มันเย็น ในระหว่างที่เฮารอบอนคันที่เฮาแช่ไว้ให้มันเย็น เฮาก็มาเผาหนังเข็มท่าจ้า เผาแล้ว แล้วเฮาก็เอามาทุบ ทุบเอาอันดำๆ อันที่มันไหม้น่ะออกให้หมดจ้า บัดนี้บอนที่เฮาแช่ไว้ มันเซาฮ้อนแล้วมันเย็นแล้ว เฮาก็สิเอามาลอก ลอกเอาอันดำๆ น่ะออกให้หมดเลยจ้า ลอกทุกอันเลย ลอกทำความสะอาดให้เรียบร้อย พอลอกแล้ว แล้วเฮาก็ต้องมาหั่น หั่นให้มันเป็นชิ้นพอดีคำ พอหั่นแล้ว แล้วเฮาก็สิเอาบอนที่ได้นี่นะจ้า เอาไปนึ่ง นึ่งเพื่อให้ความคันมันน่ะ ออกมาให้มันหมดนะจ้า ในระหว่างที่รอบอนอันนี้ เฮาก็ไปคั้นน้ำยานางเอาไว้แกงเนาะจ้า ต้องใส่น้ำยานางพร้อมได้จ้า นี่แม่ย่าก็คั้นน้ำยานางแล้ว บัดนี้พอบอนมันเปื่อยดีแล้ว เฮาก็เอามาเท เทออกแล้วเฮาก็คั้น คั้นเอาน้ำคั้นมันออกให้หมดจ้า บัดนี้ก็เอามาแกงใส่มดส้มนำได้จ้า เพิ่มความเปรี้ยว ใส่มดส้ม ใส่น้ำเค็ง เห็นบ่เนี่ย ส่ำนี้ก็เรียบร้อยแล้วจ้า แกงบอนคัน มันก็สิหลายขั้นตอนแน่ แต่ว่ารับรองเลยว่าแกงบอนคันเนี่ย มันสินัวสิแซ่บกว่าแกงบอนหวาน คันบ้านผู้ใดมีก็ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้า